เจ้า เจ้ายอมคืนโรงปักผ้าให้ข้าหรือ
แม่เล็ก ท่านเคยฝันถึงแม่ข้าหรือไม่ ข้าฝันถึงนางบ่อย เห็นนางร่ำไห้ สิ่งที่ไหลออกจากตานางไม่ใช่น้ำตา แต่เป็นเลือด สัญญาครองโรงปักผ้า ท่านเก็บไว้ให้ดี
ปล่อยมือนะ
หากไม่กลัวว่าแม่ข้าจะมาหา ก็เอาไปเลย
เจ้าปล่อยเดี๋ยวนี้
คนที่ผิดคือเขา และทุกคนที่นี่
เจ้า
ท่านพ่อ วันเกิดมีทุกปี ปีนี้ท่านไม่มา บางที ปีหน้าท่านอาจอยากมาก็ได้ ความจริงใจตัดทองผ่าหินได้ ข้าไม่ยอมแพ้ท่าน
อ๋อ พ่อบ้านหวัง คุณหนูใหญ่เล่า
อาจารย์สุยถามผิดกระมังคุณหนูรองอยู่โถงน่ะ
ข้าถามหาคุณหนูใหญ่ต่างหาก
เอ๊ะ ช่างประหลาดยิ่งนัก คุณหนูใหญ่ก็อยู่โถงหน้าเช่นกัน ฮะอืม อ่ะ อืม
เจ้า เจ้ายอมคืนโรงปักผ้าให้ข้าหรือ
แม่เล็ก ท่านเคยฝันถึงแม่ข้าหรือไม่ ข้าฝันถึงนางบ่อย เห็นนางร่ำไห้ สิ่งที่ไหลออกจากตานางไม่ใช่น้ำตา แต่เป็นเลือด นางร่ำไห้พร่ำรำพัน หากแค่ช่วยค้ำจุนเส้นทางขุนนางของพ่อข้า นางคงไม่ต้องตรากตรำถึงเพียงนี้ แต่เพราะพ่อข้าเลี้ยงอนุไว้นอกจวน เงินแต่ละเดือนกดทับนางจนแทบหายใจไม่ออก นางปักผ้าไม่หยุดทุกวัน จนร่างกายทรุดโทรมลง แม้อาเจียนเป็นเลือด แม้มองไม่เห็นแสง นางก็ยังปักต่อไป
หวีสู เจ้าพูดสิ่งนี้เพื่ออะไร
ท่านพ่อ แม่ข้าบอกด้วยเลือดน้ำตาว่า ข้าต้องรักษาโรงปักผ้านี้ไว้ หากเมียเก็บที่ทำให้นางตายแย่งไปได้ แม้จะต้องเป็นผีร้ายข้าก็จะทวงชีวิตคืนจากนาง แม่เล็ก สัญญาครองโรงปักผ้า ท่านเก็บไว้ให้ดี
ปล่อยมือนะ
หากไม่กลัวว่าแม่ข้าจะมาหา ก็เอาไปเลย
เจ้าปล่อยเดี๋ยวนี้
แม่เล็ก ได้ยินหรือไม่ เสียงร้องไห้แม่ข้า นางคล้ายพูดว่า หลัวหมิงวี่ เอาชีวิตข้าคืนมา คืนชีวิตข้า
เจ้านี่
ท่านแม่
จะมาแกล้งหลอกผีที่นี่เพื่ออะไร
หากไม่มีความผิดติดใจ จะกลัวสิ่งใด
ได้ ท่านดูสิ นี่คือลูกศิษย์ที่ท่านสั่งสอน ไม่เห็นหัวใครถากถางเหน็บน้ำ
คุณหนูใหญ่ รีบขอโทษในท่านหวีเถิด เขาคือบิดาของเจ้า
ข้าไม่ขอโทษ ข้าไม่ผิด คนที่ผิดคือเขา และทุกคนที่นี่
เจ้า
เออท่านพ่อ
ในท่านหวี
พี่หญิงท่านทำเกินไปแล้วท่านอยากทำให้ท่านพ่อโกรธตายเหรอ
ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีก เอาสัญญาโรงปักผ้าของเจ้าใส่หัวไป อีกอย่าง ในเมื่อเจ้าไม่รับข้าเป็นบิดา วันนี้ เมื่อเจ้าเดินออกไปจากประตูนี้ เจ้าก็ไม่ใช่ ลูกสาวหวีเจียงไห่อีกต่อไป
ท่านพ่อ ท่านไม่เห็นข้าเป็นลูกต่างหาก อย่างน้อยข้ายังจำได้ว่า ท่านเคยสอนข้ายกน้ำชาอย่างไร
ท่านพ่อกลับมาลำบากแล้ว ดื่มชาเจ้าค่ะ
หืม ดี ลูกสาวข้าช่างรู้ความจริงๆ ฮ่า
อยู่ดีๆถอนหายใจทำไม
พอคิดว่าอีกไม่กี่ปี ซูซูต้องแต่งงานยกน้ำชาลาพวกเรา ในใจก็ เศร้าขึ้นมา
ออกเรือนแล้วยกน้ำชาคืออะไรเจ้าคะ
ยกน้ำชาตอนออกเรือนคืนก่อนที่หญิงสาวจะออกเรือนนั้น จะต้องยกน้ำชาคารวะพ่อแม่เพื่อขอบคุณที่เลี้ยงดูมา
ซูซูน่ะยังเด็กอยู่เลย ท่านคิดฟุ้งซ่านอะไร
ท่านพ่อ ชาตินี้หวีซูจะไม่แต่งงาน จะอยู่ข้างท่านพ่อตลอดไป
<laughs> มา ตายจริง ได้ได้ได้ ฉะนั้นพ่อจะเลี้ยงสูสูไปตลอดชีวิตดีหรือไม่ <laughs> คืนก่อนหญิงสาวออกเรือน ต้องยกน้ำชาคารวะพ่อแม่เพื่อขอบคุณที่เลี้ยงดูมาบังอาจ
ข้ายังจำได้ แต่ท่านพ่อลืมแล้ว ท่านทำลายมันด้วยมือตัวเอง ท่านคงลืมอีกเช่นกัน ว่าพรุ่งนี้คือวันเกิดข้า ตั้งแต่แม่ข้าตาย ข้าก็ไม่เคยฉลองวันเกิดอีกเลย ท่านพ่อ ตามที่ท่านบอกว่า จากวันนี้ไป ท่านก็คิดเสียว่าไม่มีลูกคนนี้ อาจารย์
นี่ คุณหนูใหญ่ คุณหนูใหญ่หยุดก่อน วิซู
มีธุระหรือ
ข้า เจ็บเจ็บหรือ
ก็เพราะท่านนั่นแหละ
เจ้าหมายความว่าอะไร
เมื่อครู่ข้าไม่ได้รังแกคุณหนูรอง อาจารย์ตามมา จะตำหนิอะไรอีก
เจ้าต้องพูดค่อนขอดทุกครั้งเลยหรือ แขนคนรุ่นก่อนก็เลือกคนรุ่นก่อนคุณหนูรองไร้ผิด เจ้าเองหรือที่มีอคติกับนางถึงเพียงนี้
นางไร้ผิดหรือ ไร้ผิดตรงไหน
นางเติบโตอยู่นอกจวน ย่อมถูกนินทาจากผู้อื่น จะเป็นบุตรีโดยชอบของเสนาบดีย่อมไม่รู้ความลำบากนั้น หากเจ้าหาเรื่อง เพราะมีใจให้ข้าก็อย่าทำอีก
สวีฉางชิง ท่านพูดเช่นนี้ ดูแคลนข้า ข้าอุ๋ยซูรักผู้ใดก็ตรงไปตรงมา ใช่ ข้าชอบท่าน สมหวังก็ดีไม่สมหวังก็ชะตา ข้ารักได้ ปล่อยวางได้ ข้าไม่คิดเสียเวลาหาเรื่องสตรีที่ท่านรัก
แล้วเหตุใดเจ้าจึงมีอคติต่อนางนะ ฮะ